สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ดูน้องแมวรู้สึกจะอิ่มกันแล้วค่ะ อิ่มแล้วใช่ไหมลูก ดูค่ะ แต่ละตัว น่าจะอิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ เรามาดูพฤติกรรมของน้องแมวค่ะนี่ค่ะ โอ้ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ตัวนี้แหละอิ่มหรือยัง เฝ้าหัวอาหารอยู่เนี่ยอิ่มหรือยังคะ นี่ค่ะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ไปนอน นอนข้างบนด้วยค่ะ ใครนะใครนะใครนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทองสาม อันนี้เป็นทองสามสีนะคะ นี่ค่ะ ทองสามสีตัวนี้ค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ทำความสะอาดมือและเท้าอยู่เนี่ยค่ะ ทำอะไรบอกแม่ที่ทำอะไรทำอะไรครับ ผมชื่อทองสามสีครับ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ